เออระเหย บ้านร้างหลังเนี้ย แถวบ้านเอิ้นว่าบ้านกินคน ว่ากันว่าเมื่อก่อนมีครอบครัวหนึ่งมาอยู่ แต่หายไปเบิด ทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่า ชาวบ้านแถวนั้นว่าผีเฮี้ยนคักๆ เคยมีคนลองเข้าไปตอนกลางคืน ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก ตามด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน ขนหัวลุกซู่เลยพี่น้อง ทีนี้มีแก๊งวัยรุ่นคึกคะนอง อยากลองของ เข้าไปถ่ายคลิป โอ้ย แกรู้ป่ะ ไฟกระพริบเอง ปิดเปิดปิด แถมมีเงาแวบๆ ผ่านหน้ากล้อง ตอนแรกนึกว่าเพื่อนแกล้ง พอเช็คดีๆ ไม่มีใครอยู่เลยจ้า เขาว่ากันว่าใครเข้าไปในบ้านหลังนั้นจะต้องเจอดีสักอย่าง ระวังอย่าให้ดีแตกแล้วกัน อยากลองดีต้องมีสติ ไม่งั้นชีวิตจะไม่ติงนัง